ในอรรถกถามีภิกษุองค์หนึ่งบรรลุพระอรหันต์เพียงแต่สักว่าเห็นดอกมะลิป่าร่วงลงมาจากต้นเท่านั้น ดอกมะลิป่าไม่ใช่มีชีวิตจิตใจมันร่วงตามธรรมดาธรรมชาติของมัน แต่พระองค์นั้นมองไปในแง่ที่ มีความหมายในทาง ไม่เที่ยง ไม่มีไม่มีความหวังอะไรเลยในสิ่งเหล่านี้ ในสิ่งที่ อร่อยอร่อยสวยงามอะไรเหล่านี้ว่ามันจึงเป็นพระอรหันต์ได้ โดยเห็นสิ่งที่มันทำอะไรไปตามธรรมชาติของมัน ไม่มีจิตมีใจอะไร นี่เรามันไม่เป็นเห็นไหมมันมีอะไรหล่นมีอะไรนั่นก็ไม่รู้สึกเพราะใจของเราเตลิดเปิดเปิงไปทางไหนซะแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะเห็นดอกไม้ป่าร่วงมาเป็นพระอรหันต์ได้เสียแล้วเพราะใจของเรากระด้างและเตลิดเปิดเปิงไปไกลแล้ว มันจึงเหมาะแล้วที่จะเอาเหงื่อล้างกิเลส เพราะมีความแก่ความกระด้างอะไรมากแล้ว ไม่ไม่ละเอียดละมุนละไมเหมือนตัวอย่างนั้น